ทำอะไรอ่ะ
อ้าวพ่อ
อยู่ที่นี่เองอะ
อะไรที่ผมต้องการนะ ผมจะต้องได้มัน
อ้าวพ่อ เธอเธอ ไอแดนน่ะมันตั้งชื่อเธอให้แล้วว่าชื่อเป็ด
โอเค
เออ วันนี้ เราไปเที่ยวกันนะ
เที่ยวไหนอะ แถวนี้มีที่เที่ยวด้วยเหรอ
มีดิอย่าดูถูกบ้านป่าเชียวนะ เธอไปเที่ยวกันเถอะ
เอาดิเที่ยวกันเที่ยวเว้ย
รู้ทางด้วยเหรอวะ
โอ้ยโคตรน่ารักเลยว่ะ
อีกไกลไหมเนี่ย
อ๋อข้ามอีกอำเภอนึงอ่ะก็ถึงแล้ว
ฮะ ข้ามอำเภอเลยเหรอ
อืมก็ปั่นข้ามมาสองอำเภอแล้วไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ยไอเด็กกรุงเทพ
ไกลขนาดนี้จะพาไปไหนเนี่ย
จะพาไปเที่ยวบ้านเพื่อนเก่าฉันเอง
ความรู้สึกดีๆที่มีมันล้นใจ หากว่าเธอน่ะคิดเหมือนฉันก็คงดี แต่หากว่าเธอมีใครอยู่แล้วก็คงเศร้าใจ เพราะใครคนนั้นที่ฉันตามหา มันนานแสนนานคือเธอเท่านั้นที่ฉันสบตาแล้วรู้ว่าใช่ เป็นไปได้ไหม ให้เรานั้นรักกัน ให้ทุกๆสายตาอิจฉาเราสองคนเป็นไปได้ไหม ให้เราเป็นเนื้อคู่กันจะมีแต่ความหวานให้หมดเป็นล้านต้องเดินตามเราเป็นไปได้ไหมให้เธอรักฉันนับจากนี้มีแค่สองเราไม่อยากจะอยู่บนโลกแห่งความเหงา ช่วยเอาหัวใจฉันไป ที
จอดจักรยานไว้ตรงนู้นไม่หายไง
จักรยานตรงนู้นน่ะเหรอคนแถวเนี้ยเขาใจดีไม่มีใครเอาไปหรอก
บ้านเก่านายอยู่แถวนี้เหรอ
<laughs> ใช่ เมื่อก่อนนะบ้านฉันนะอยู่ที่นี่ เพิ่งย้ายไปที่นู่นได้สามปีเองนะ เมื่อก่อนตอนอยู่ที่เนี่ย ฉันมาที่นี่ทุกอาทิตย์เลยนะ
มาทำอะไรอ่ะทำบุญเหรอ
เอ้า คนหน้าดีๆอย่างฉันเนี่ย ก็มาหาเพื่อนเล่นนะสิ อยู่บ้านคนเดียวเหงาจะตาย
แล้วแถวนี้ไม่เห็นมีใครเลย
เอ้า ไม่มีก็ดีแล้วนี่ มันจะได้เงียบๆสงบสงบไง เออ ข้างในมีพระด้วย เดี๋ยวฉันพาไปดูเอาไหม ไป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 กันดีกว่า ไปแดนไปดูพระกันดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นนะเป็ด แล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะ มันก็จะมีพระอยู่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นยัง มาเร็ว ตามไปตรงนู้นน่ะ มีอะไรให้ดูด้วย โอ้ย มาเร็วแดน มาเร็ว เป็ด อยากทำบุญเหรอ ได้สิ แดน ไปทำบุญด้วยกันไหม ทำด้วยกันสามคนนี่แหละ ชาติหน้าจะได้เกิดมาเจอกันอีก โอเคไหม ไปเถอะนะไปเร็ว ไป เป็ด ไปทำบุญกันดีกว่า
ชาติเดียวก็พอละมั้ง
เป็นไง เป็ด ทำบุญแล้วสบายใจขึ้นไหม
ก็
ก็ได้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายในตัวออกไปบ้าง
เป็นอะไรมากป่ะนายอ่ะ โอ๊ย
เป็นไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ต้องมายุ่ง
อ้าว พี่สกาย
อ้าวตะวัน
เป็นไงพี่สบายดีไหมพี่
ก็ดีสบายดีนะเราอ่ะ
อ๋อผมสบายดีครับพี่
อืมฝากสวัสดีพ่อด้วยนะ
อ๋อได้จ้ะ อ๋อเนี่ยเหรอครับพี่เนี่ยเขาคือเพื่อนของผมเองแดนเขาเป็นลูกของเจ้านายพ่อผมเนี่ยเขามาอยู่ด้วยกันตอนปิดเทอมนะจ๊ะส่วนเนี่ยชื่อว่าเป็ดคนเนี้ยเป็น
หัวหน้าห้องค่ะ
เอ๊ะ หัวหน้าห้องตะวันตอนเด็กๆไม่ใช่แจ้ลูกยายจิกในตลาดไม่ใช่เหรอ
แดน ช่วยหน่อยดิ
หัวหน้าห้องทิพย์อะ เป็นคนเดินแถวเนี้ย ไม่รู้มองหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ สงสัยมึงย้ายมาใหม่น่าจะยังไม่รู้จักใครก็เลยชวนมาด้วย
<laughs> ใช่นี่แหละหัวหน้าห้อง
สวัสดีครับพี่ชื่อสกายนะครับ เป็นเพื่อนตะวันตอนเด็กๆมัน
อ๋อ คนเนี้ยล่ะเขาเขาว่าชื่อว่าสกายคือเป็นหัวหน้าแก๊งเลยล่ะตอนเด็กๆเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอก
เขาเนี่ยนะเป็นคนนำทีมโดดน้ำโครมโครมเลยนะใช่ไหมพี่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันมีไอ้ตี้ยิ้มด้วยใช่ไหมพี่ที่เราเล่นน้ำโครมโครมโครมอยู่ด้วยกันน่ะเออพี่แล้วที่อังกฤษอ่ะพี่ปิดเทอมแล้วเหรอพี่
ใช่ดิ นี่ถ้าไม่ปิดเทอมนะคุณแม่พี่คงไม่ให้กลับมาหรอก แกบอกว่ากลัวพี่เสียสมาธิอะ
อืม แล้ว อยู่ที่นู่นน่ะไม่เหงาเหรอพี่ที่ไหนมันก็คงไม่สุขใจเหมือนบ้านเราใช่ไหมจ๊ะ
อืม
<laughs> ใช่ไหมพวกเรา พี่คนนี้เขาชื่อว่าพี่สกายเขาเป็นเพื่อนเล่นของฉันตอนเด็กๆเล่นอยู่ด้วยกันทีเนี้ยพี่แกได้ทุนไปเรียนอยู่ต่างประเทศก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันนานๆทีเลยพี่แกก็จะกลับมาที่นี่แหละใช่ไหมพี่ อืม
แล้วนี่จะไปเที่ยวไหนกันต่อล่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันต่อแล้วล่ะจ้ะเสร็จเนี้ยก็คงพากันกลับบ้านหมดแล้วล่ะจ้ะ
อืม
ขี่จักรยานมาตั้งไกลมาดูแค่วัดเนี่ยนะ
ใช่สิมาแค่วัด
ขี่โมะ
จริงๆบ้านพี่มีฟาร์มวัวอยู่อยากจะแวะไปดูหน่อยปะล่ะ
วัวเหรอคะ
ใช่ครับวัว
ให้อาหารได้ไหม
ถ้าน้องเป็ดอยากให้ให้ได้สิครับ มีม้าแคระด้วยนะ
มาแค่เหรอคะ มาที่ตัวเล็กๆใช่ไหมอะ งั้นไปเลยได้ไหมคะหนูชอบสัตว์ทุกตัวบนโลกเลยค่ะอยากเห็นแล้ว
ได้
ไปเลย
ตามสบายเลยนะทุกคนคิดว่าที่นี่เป็นที่แรกของตัวเองแล้วกัน
ในหัว
ในหัวกลับมาแล้ว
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 ในหัวกลับมาแล้ว ในหัวกลับมาแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ในหัวกลับมาแล้ว
ไม่รู้
ไอ้เก่ง จะแย่งฉันพูดทำไมวะเนี่ย
เอาก็ฉันเองก็คิดถึงคุณหนูเหมือนกันนี่หว่า
ผมไปถวายสังฆทานแป๊บเดียว กลัวพี่ๆเสียเวลาทำงานในฟาร์มกัน
โธ่ งานของฉันก็คือการดูแลคุณหนูนี่แหละ เอ๊ะ แล้วด้านหลังสามคนนี่ใครกัน
อ้าว พี่กำไอ้กึงฉันเนี่ยตะวันเองจำได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวนะ หน้าคุ้นๆ เฮ้ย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  ไอตะวันฟันร่วงพื้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไอตะวันฟันล่วงพื้นฟันโยกแล้วหลุดล่วงลงพื้นไอตะวันฟันล่วงพื้นไอตะวันฟันล่วงพื้น
ตะวันฟันร่วงพื้นไอตะวันฟันร่วงพื้น
พอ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  อันนี้เพื่อนเพื่อนผมครับ พี่ก้ำไอ้กึ่ง แล้วก็อันนี้ พี่ก้ำไอ้กึ่ง พี่เลี้ยงพี่เอง
พี่เลี้ยง
ใช่ค่ะ พี่เลี้ยง
เดี๋ยวนะ ทำไมโตขนาดนี้ยังต้องมีพี่เลี้ยงอีกอะ
เฮ้ยเป็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆอ่ะ พี่ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันแหละ แต่พอดีฟาร์มบ้านพี่มันใหญ่มาก คุณแม่เขาเลยต้องให้พี่มีพี่เลี้ยงติดตามพี่ตลอด กลัวพี่เป็นอันตรายอ่ะ
อ๋อ พวกลูกคนรวย
เอาเป็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้องเป็ดนี่ขี้เล่นดีนะคะ เดี๋ยวพี่พาไปดูวัวดีไหม
ไปค่ะ
ไม่ได้เจอตั้งนาน
จริงๆแล้วอ่ะบ้านพี่สกายอ่ะเขาเลี้ยงวัวมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วนะ
งั้นก็แปลว่าพี่เกิดมาก็เจอวัวเลยล่ะสิ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับน้องเป็ด น้องเป็ดชอบวัวเหรอครับ
ชอบค่ะ
ถ้าชอบเนี่ยเดี๋ยวพามาบ่อยๆเลยนะจ๊ะ ได้ไหมพี่สกาย
ได้ ถ้าน้องเป็ดชอบวัว
ไปไหม
เอาไว้เดี๋ยวพี่ไปรับที่บ้านพี่นั่งรถสบาย
ได้
เออแดน มีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อยอ่ะ ไปด้วยกันหน่อยได้ไหม โอ้ยน่า พี่สกายเดี๋ยวผมพาไอ้แดนมันไปถ่ายรูปกันนะเดี๋ยวมานะจ๊ะเป็ดแดนเร็ว เร็วดิอืม
ไอ้กึ่งไอ้กึ่ง
อืม
ดูดิ แหมลูกพี่เราเขาคุยกันถูกคอเชียว
สมกันอย่างกะกิ่งทองใบโยก
ให้ผมซ้อมเรียกคุณเป็ดว่าคุณนายน้อยเลยไหมครับคุณหนู
กำอย่าแซว ไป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 เตรียมขนมที่บ้านไป
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ก้าพี่กึ่งรีบไปจัดการให้รับรองทันกินแน่นอนครับ จีบให้ติดละคุณหนู
ไอ้กึ่งเร็ว
เรื่องสำคัญอยากจะคุยด้วย
โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวแล้วจริงๆนะเนี่ย
เออก็รีบพูดมาดิ
โอ้โหถ้าพูดปุ๊บนะแกต้องตกใจเป็นแน่แท้ไอเด็กกรุงเทพ
ทำไม ชอบเขาชอบเขามากน่ารักที่สุด ใช่ไหม
ฉันจะจีบเป็ด
เจอกันสองวันเนี่ยนะ
อ่ะ คนมันจะใช่ยังไงมันก็ใช่
คนเรามันต้องดูกันนานๆหน่อยดินี่เพิ่งเจอกันนี่ก็ชอบเขาไปแล้วว่างั้น
เอาก็เขาสวยไงสวยไหมล่ะโคตรสวยความสวยนะน้องนะ
โอ้โห
เออแดน ในฐานะที่แกเป็นเพื่อนฉันนะ
ไม่เอา
เอา รู้ได้ยังไงว่าจะพูดอะไรฮะ
หน้าอย่างนี้ดูก็รู้ว่าจะพูดว่าอะไร
โหอ่านใจคนออกด้วยเหรอแกนี่แม่งโคตรสุดยอดเลยไว้เด็กกรุงเทพแกต้องช่วยฉันจีบเป็ดนะ
ก็บอกว่าไม่เอาไง
ทำไมอะถ้าแกไม่ช่วยฉันเนี่ยคนอื่นเขาต้องแย่งไปแน่เลยนะไอเด็กกรุงเทพ
ถามจริงเหอะดูไม่ออกหรอว่าเขาจีบกันอะ
ใครใครจีบกัน
ก็พี่สกายไง
พี่สกาย กับเป็ดเนี่ยนะ
เออ
ไม่ใช่มั้ง
ไปดูเองแล้วกัน
นู่นน่ะเหรอ
อืม
ไปไหนกันหมดแล้วล่ะเนี่ย
สงสัยมาข้าไปกินแล้วมั้ง
ไหนอะคะมาแคะ
พี่เริ่มเหนื่อยแล้วอะค่ะน้องเป็ด
อีกไกลเลยเหรอ
อีกไม่ไกลหรอกค่ะ แต่พี่ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
จะทำอะไรอ่ะ
อยู่นิ่งๆสิคะน้องเป็ด พี่ขอหอมชื่นใจน้องเป็ด นิดนึงได้ไหมคะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ทำอะไรเป็ดอ่ะ
นี่แก จะทำเป็ดของฉันเหรอ คนชั่วอย่าอยู่เลยไอ้ โอ้
ไหวไหมตะวัน
ไม่ไหว
เฮ้ยใครอยู่แถวนี้มาช่วยกันหน่อยสิวะ
หนีเหอะหนีเหอะ
เฮ้ย อย่าตามมานะ ไม่งั้นคนทั้งจังหวัดอะรู้ความเร็วของแน่ ไปแล้วเป็ด
โถ่เว้ย
ซัดซะเต็มแรงขนาดนั้นน่ะ มือไม่หักก็บุญหรอก
เธอก็ใช่ย่อยนี่ ไปกัดไหล่เขาเดี๋ยวฟันก็ได้หักหรอก วันนี้หน้ามืดบ่อยนี่ เห็นสองทีละ
ไม่รู้อะอยู่ดีๆมันก็เป็นเอง อะ ไอตะวันมันฝากมาให้
อืม ขมนี่
ก็ขมสิน้ำใบบัวบกนะ แก้ช้ำใน ไม่ใช่น้ำหวาน
แล้วตัวมันไปไหนเนี่ย
ไอตะวันน่ะเหรอ ต้มข้าวโพดอยู่ในครัว จริงๆ นายก็ไม่ใช่คนใจร้ายนี่ ทำไมต้องทำเป็นขี้โมโหตลอดเวลาด้วย
หรอ เราเป็นแบบนั้นเหรอ
เอากระจกไหมล่ะ
ไม่รู้ดิ ก็เป็นมานานแล้วอะ ตั้งแต่แม่ไม่อยู่
ก็ยังดีที่นายจำแม่นายได้อะ ฉันสิ จำอะไรเกี่ยวกับแม่ไม่ได้สักอย่าง โคตรหงุดหงิดตัวเองอะ
นี่ยัง จำอะไรไม่ได้จริงๆเลยเหรอ
ฉันอยากรู้ว่าฉันเป็นใคร นายช่วยฉันได้ไหมล่ะ
ได้ดิ
ขอบใจนะ
เรื่องอะไรอ๋อ
ทุกเรื่อง